ล่าสุดค่ะครูเงาะเนี่ยก็ได้มาโพสต์ชื่นชมน้องลิซ่าค่ะทุกคน สรุปว่าน้องลิซ่าเรียนการแสดงกับครูเงาะนะคะ ล่าสุดเนี่ยครูเงาะนะคะก็มาชมน้องลิซ่าเป็นหน้ากระดานเลยปลื้มปริ่มมากๆเลยครูเงาะตัวจริงมาเฉลยเลยแหละค่ะโดยครูเงาะค่ะบอกว่าวันที่ได้รับการติดต่อมาว่าน้องลิซ่าและ LISA จะมาเรียนดีใจมากเพราะชอบน้องมากในทุกตรงทั้งความสามารถความคิดจิตใจของน้องตอนมาเจอขอบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยลิซ่าเป็นเด็กที่สดใสน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนหัวไวมากมาตอนแรกด้วยความกังวลว่าไม่เคยเล่นไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงพอลองให้เล่นดูตอนแรกน้องก็ติดออกไปทางโชว์มากกว่า act ด้วยความที่มีจังหวะที่คมของการเป็นนักเต้นการเป็นศิลปินครูเลยปรับด้วย exercise repetition ที่จะช่วยให้น้อง connect กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ารับส่งจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซึ่ง exercise นี้กว่าคนจะทำได้จะต้องใช้เวลาแต่น้องทำได้ตั้งแต่แรกหลังจากนั้นก็สอนเรื่องการตีความและที่มาที่ไปของตัวละครพอน้องเข้าใจเท่านั้นแหละคราวนี้เสน่ห์ก็แพรวๆขนาดเราเล่นรับส่งกับน้องยังเผลอยิ้มกับลูกตาระยิบระยับของเธอถ้าจะให้สาธยายตรงนี้คงไม่หมดกับสิ่งที่ครูประทับใจในตัวน้องอยากให้ทุกคนลองไปดูใน The White Lotus แล้วคุณจะเห็นเองว้าวทุกคนก็เป็นรูปภาพชุดเดียวกันกับที่น้องลิซ่าบินมานะคะจากไทยมาเกาหลีเลยนะเนี่ยซึ่งตอนที่น้องลิซ่าบินมาไทยนะคะตั้งแต่โน่นเลยอ่ะแม่สิบสามธันวาคมสองพันยี่สิบสามเลยค่ะโอ้ my god เก่งมากๆค่ะน้องลิซ่าอ้าวล่าสุดเป็นการเฉลยแล้วนะคะน้องลิซ่าเรียนการแสดงกับครูเงาะอย่างไรแอดก็ต้องฝากทุกคนนะไป engage ที่ ไอ จี ครูเงาะด้วยนะคะโหภูมิใจมากๆก็คือเป็นครูเงาะชื่อดังของประเทศไทยเรานี่เองนะคะที่มีชื่อเสียงมากๆในการสอนการแสดงนั่นเองนะคะและน้องลิซ่าก็มาเรียนกับครูเงาะเรียกได้ว่ามาแสดงที่ไทยเลือกใช้คนไทยน่ารักมากๆโอ้โหแล้วก็ต้องชื่นชมนะคะว่าการแสดงของน้องลิซ่าคือดีมากค่ะคุณครูเงาะผลผลิตที่คุณครูนะคะได้ฝึกสอนน้องลิซ่าแต่ว่าครูเอ่ยปากชมขนาดนี้ค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเรียนแป๊บเดียวเท่านั้นเนาะก็สามารถทำได้แล้วก็เล่นไม่แข็งเลยคือดีงามมากๆเลยค่ะเป็นปลื้มนะคะเนี่ยฝากทุกคนไปกดไลค์ที่ ไอ จี ของครูเงาะด้วยนะคะไปคอมเมนต์ให้กับคนทำงานของเรากันเยอะๆนะ